คุณหนึ่งครับ ขายสินค้าแบบเดียวกันทำยังไงให้คนมาซื้อเราอะครับ อันนี้อยากรู้จริงๆ
คนขายแบรนด์เดียวกันยี่ห้อเดียวกันเนี่ยเยอะมากกำลังสงสัยว่าใครจะมาซื้อกูถามกลับว่าเวลาเราเห็นใครก็ตามเนี่ยที่ขายสินค้าแบบเดียวกันเนี่ยเราในฐานะผู้ซื้อนะอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้ากับคนคนนั้นไม่ใช่ซื้อของนะซื้อสินค้ากับคนคนนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับมาที่ตัวเราว่าทำยังไงให้คนอะมาซื้อของกับเราข้อแตกต่างหรือว่าความน่าสนใจที่ตัวเราเนี่ยคืออะไรดังนั้นถ้าเราให้คนจำเราก่อนเวลาเราถืออะไรเขาก็จะมาซื้อกับเราแต่ถ้าเราให้คนจำแต่สินค้าซื้อตัวเนี้ยกับใครก็ได้ดังนั้นการที่สินค้าบนโลกออนไลน์มันมีอะไรที่มันซ้ำกันคล้ายกันเต็มไปหมดเลยคุณจะทำยังไงให้คนมาซื้อสินค้ากับคุณเพราะตัวคุณเองนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาคุณเคยได้ยินประโยคนี้ปะของอร่อยถ้าไม่รักก็ไม่อร่อยเนี่ยเหมือนกันของดีเหมือนกันเลยเนี่ยบอกว่ามันดีมันดีมันดีมันช่วยยังไงเนี่ยทุกอย่างคุณสมบัติเหมือนกันหมดเลยแต่ทำไมเลือกซื้อกับคนคนนี้ดังนั้นทำให้คนรักแล้วของดีของคุณนะคะจะเป็นของที่อร่อยจริงๆจบ